ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Garren Gamer นะครับในคลิปนี้เราก็จะมารีวิวนะครับในส่วนของอุปกรณ์เสริมของแต่งของ9สกินใหม่นะครับว่าสกินไหนนะครับจะมีของแต่งอะไรบ้าง แล้วก็อยู่ระดับไหนนะครับสกินแรกนะครับเป็นสกินใหม่ของ Arduin นะครับสกินนี้เป็นสกินที่ไม่มีเอฟเฟกต์อยู่ระดับ Limited สีเขียวนะครับสีได้นะครับมาทั้งทีไม่มีเอฟเฟกต์แต่ว่าสกินนี้อาจจะแจกฟรีนะครับน่าจะเป็นสกินงานแข่งนะ อันนี้ก็คือของ Arduin สกินแรกนะครับสกินต่อมานะครับเป็นสกินใหม่ของลุคนะครับสกินนี้อยู่ Valor Pass นะครับบทถัดไปนะครับอยู่เลเวล1นะแล้วก็เป็นสกินที่ไม่มีเอฟเฟกต์ระดับ Limited สีเขียวนะครับอันนี้ก็คือสกินของลุคนะครับสกินต่อมานะครับเป็นของลิกเตอร์นะครับอันนี้ก็ใครนะครับที่เป็นเมนหลักของลิกเตอร์ไม่ควรพลาดนานๆทีนะครับลิกเตอร์จะมีสกินนะแล้วก็มารอบนี้สวยนะครับไม่ธีมจีนแล้วนะสวยมากนะครับอยู่ระดับ Limited สีส้มนะครับมีเอฟเฟกต์เป็นสกิน Valor Pass นะกรอบโปรไฟล์ก็เป็นกรอบวิบวับนะ ก็ถือว่า ดีนะครับลิกเตอร์นานๆทีจะมีสกินนะไม่ควรพลาด ผมก็จะไม่พลาดนะครับจัดแน่ครับสกินนี้สกินต่อมานะครับเป็นของยีน่านะครับสกินนี้เป็นสกิน Valor Pass เหมือนกันนะครับเป็นสกินที่อยู่ระดับ Limited สีส้มนะครับมีเอฟเฟกต์สกิลมีรูปโปรไฟล์อีโมจินะครับแล้วก็ชุดนะครับมีสีชมพู ฟ้าและก็ม่วงครับมี3สีนะครับชุดฮะ อันนี้ก็คือของยีน่านะครับมีเอฟเฟกต์เป็นธีมเดียวกับรูคนะครับแล้วก็ลิกเตอร์สกินต่อมานะครับเป็นสกินใหม่ของเทนะครับสกินนี้เป็นสกินฉลองงานแข่งนะครับเป็นสกินที่มีเอฟเฟกต์สกิลแล้วก็อยู่ tier เดียวกับ Limited ทองแล้วก็เพทิกนะครับใครที่เป็นเมนเทนก็ไม่ควรพลาดนะครับเนี่ย บอกเลยว่าเท่มากนะครับ ก็ดีนะครับนานๆทีอ่ะเทนก็จะมีสกินที่มีเอฟเฟกต์ครับสกินต่อมานะครับเป็นของโอเมก้านะครับสกินนี้เป็นสกินที่ไม่มีเอฟเฟกต์อยู่ระดับ Limited สีเขียวนะครับ เสียดายนะครับโอเมก้าก็คือมาแต่ละสกินน่ะไม่มีเอฟเฟกต์เลยครับน่าสงสารเหมือนกันนะโอเมก้า แต่ว่ายังไงนะครับก็ต้องรอนะครับว่าจะร่วมมือกับเกม Honour of King หรือเปล่าในเกมนั้นมีเอฟเฟกต์นะครับสกินต่อมานะครับเป็นสกินใหม่ของแม็กนะครับสกินนี้เป็นสกินที่อยู่ระดับ Limited สีเขียวไม่มีเอฟเฟกต์นะครับแต่ว่าสกินนี้นะครับก็มีรูปโปรไฟล์แล้วก็กรอบโปรไฟล์นะครับแล้วก็ตามข้อมูลที่เราได้มานะครับสกินนี้จะแจกฟรี ถ้าแจกฟรีนี่ไม่ควรพลาดนะครับใครที่เป็นเมนแม็กนะครับ สกินต่อมานะครับเป็นของ d r e c นะครับสกินนี้เป็นสกินที่อยู่ระดับ Limited สีเขียวไม่มีเอฟเฟกต์นะครับแต่ว่ามีอีโมจินะครับสกินนี้ตามข้อมูลที่เราได้มานะครับสกินนี้อาจจะแจกฟรีนะครับใครที่เป็นเมนก็ไม่ควรพลาดนะครับตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นสกินใหม่ของ b j นะครับสกินนี้เป็นเซตเดียวกับลูอี้สกินนี้นะครับจะมีรูปโปรไฟล์กรอบโปรไฟล์อีโมจิแล้วก็ปุ่มสกินนะครับ tier ก็ไม่ต่ำกว่า Miracle นะครับเป็นสกิน collab กับเกม Honour of King นะครับสามารถดูเอฟเฟกต์ได้ในช่วงท้ายคลิปนะครับผมจะเอาเอฟเฟกต์จากเกม Honour of King มายกตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าเอฟเฟกต์เข้าเราก็จะมารีวิวให้ดูอีกหนึ่งรอบนะครับ นั่นคือสกินนี้เลยนะครับส่วนใครนะครับอยากมี ID เกม RoV นะครับฮีโร่เยอะสกินเลยนะครับก็ทักมาได้นะครับที่แอปฟ้าแอสมินต้นทีวี7นะครับของจริงต้องมีคนติดตามมากกว่า 200,000 คนนะครับดูฮะ อันนี้รูปโปรไฟล์ขยับได้นะครับสกินเนี้ย แล้วก็มีปุ่มสกินนะครับดูฮะ โอ้โห นี่เลยครับ อันนี้ก็คือปุ่มสกินนะครับปุ่มนี้ นี่นะครับปุ่ม ดูฮะฉากเปิดตัวอลังการงานสร้างนะครับสกินเนี้ยมันจะมีเซตของมันด้วยนะมันจะมีรูอี้อีกสกินก็เป็นของต้นแบบของยอนนะ อันนั้นไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่านะครับที่จริงมันควรเข้านะครับเพราะว่าเป็นเซตเดียวกันอะเซตนี้มันมี3สกินไงมีของยอนลูอี้แล้วก็บีแจนครับ นี่ เนื้อเรื่องมีความเกี่ยวเนื่องกับแอนิเมชันนะครับ ส่วนของ ยอนนะครับอันนี้เป็นโมเดลนะครับเดี๋ยวเอฟเฟกก็ดูได้ในช่วงท้ายคลิปนะครับ ทั้งบีแจนแล้วก็ สกินนี้นะครับ นี่นะครับเป็นเซตเดียวกับ นี่ครับเห็นไหม เซตเดียวกับบีแจนนี่เลยครับ ถ้าเข้าเกม RV นะครับผมคิดว่าอาจจะอยู่ระดับ Miracle เลยครับ tier เทียบได้นะครับ นี่นะฮะโอ้โห คืออยากให้เข้ามากในสกินเนี้ย นี่นะครับทุกคนครับ อย่างเท่อะอันนี้ก็เป็น ปุ่มสกินนะครับก็ประมาณนี้นะครับเอฟเฟกก็ดูได้ในช่วงท้ายคลิปนะครับสวัสดีครับ
现在，让我们来尽情享受当下的冒险。嘿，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 哈，嘿，哈，哈，冠军锁定，嘿，特别放送，哈，嘿，嘿，嘿，我的赛道无人可敌。冲刺，超人气加速！奇迹就是奋力一搏，做到不可能的事。熟悉的赛道总是无趣，未知的挑战才够刺激。
我的赛道无人可敌，我的赛道无人可敌。
喂，又搞了吗？清除错版。圈出错误所在，圈出错误所在。嘿嘿嘿，乖，喂猫猫摸鱼当然也是工作的一部分。